จำเธอได้ไหม น้องใยไหม อดีตดาราเด็ก ล่าสุดอายุ สิบเจ็ด โตเป็นสาวแล้ว เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะเข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็ก สำหรับน้องใยไหม ชินารดี อนุพงษ์พิชาติ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากโฆษณา ทีวีซี เบบี้ไมล์ ครีมอาบน้ำ ละครโทรทัศน์เรื่องลิขิตเสน่หา รับบทเป็นไข่ตุ๋น และละครวาสนารัก รับบทจินตนา รุ่นลูกตอนเด็ก เริ่มเข้าวงการจากการประกวด เอ็ม แอนด์ ซี Baby Contest สองพันแปด คว้ารางวัลชนะเลิศ และรางวัลชนะเลิศ หนูน้อยอเล็กต้า สองพันแปด และโฆษณา Baby Mine ต่อจากนั้นชินารดีก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นในละครเรื่องลิขิตเสน่หาในบทไข่ตุ๋น และจากวันนั้นจนถึงวันนี้น้องใยไหมโตเป็นสาว แถมยังสวยสุดๆ ปัจจุบันน้องใยไหมอายุ สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ และฉายแววความเป็นนางเอกอีกด้วย และวันนี้เราได้รวบรวมภาพล่าสุดของน้องใยไหมมาให้ได้รับชมกันค่ะ